สวัสดีค่ะ นางสาวจิราพรก้อนแก้วชื่อเล่นชื่อหมีมาจากจังหวัดน่านค่ะ มาจากชมรมคนผู้การทางสติปัญญาของจังหวัดน่านค่ะ ขอครับเชิญชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคโน่นกองเชียร์ภาคเหนืออยู่ฝั่งโน้นนะโอเคอ่ะพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
องสาย บนยอดดอยหลวงภูคา บนยอดดอยหลวงภูคาลมหนาวพัดมางามละอองสายหมอกงามแท้ดอกชมพูภูคาสูงเทียมฟ้าแห่งนครน่าน ช่อน้อยสีชมพูบานเย็นขุนน้ำนานไหลรินเลยล่องดังหยาดจากห้องเว้นเวียงสวรรค์แห่งทิพเทพอันชั้นพรหมบันดาล เรียงร้อยถ้อยคำตำนานเมืองอย่างโบราณรัฐเก่าเก่าก่อนวรนครและนันทบุรีเมืองน่านนี้มีมรดกล้ำค่า ไหว้สาเจ้าหลวงภูคาดังดวงบุพภาสีชมพูงามต้อนรับเมื่อยามแขกแก้วมาเมืองชมความรุ่งเรืองเมืองวัฒนธรรม แข่งเรือลือเรื่องลำนำงามจิตรกรรมวัดภูมินแต้มแต่งเมืองน่านเมืองแห่งดินแดนสมสีทองงามล้ำเรื่องรองพระธาตุแช่งภูเพียง แอวดอยแอววัดแอวเวียงแอวฟังสำเนียงเสียงซอล่องน่านสโลปินประสานฟ้อนเย็นงามตาแม้นใครได้มายากแท้ลืมเลือน ลมหนาวพัดมาย้ำเตือนเชิญท่านมาเยือนเมืองน่านล้านนาชมพูภูคาเบ่งบานบนดอยงามล้วนเลิศลอยรับลม
โอ้โหจบไปแล้วนะครับชมพูภูคา